สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการสร้างระบบตรวจสอบงานนะครับ ตรวจสอบการส่งงานของนักเรียนนะครับ โดยใช้ Google Apps Script นะครับ สร้างเป็น WebApp ขึ้นมานะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะสามารถเข้าลิงก์แล้วก็เข้าไปตรวจสอบงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับที่มีเน็ตนะครับ และผู้ปกครองก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้ลำดับแรกนะครับให้คุณครูนะครับ เปิดตัว Google Drive ของครูขึ้นมานะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์สักหนึ่งโฟลเดอร์ครับ สร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้เนาะในการจัดเก็บชิ้นส่วนงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Google Sheet ของคุณครูนะครับอย่างของผมเนี่ยสร้างไว้ละ1โฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์ งานระบบตรวจสอบการส่งงานเนาะทีนี้นะครับให้คุณครูเนี่ยสร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ โดยอาจจะคลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็กดที่ Google Sheet ตัวนี้เนาะทีนี้พอกดแล้วเราก็จะได้หน้าตาชีตขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ว่างๆนะครับผม ต่อมาอยากให้คุณครูนะครับตั้งชื่อ Google Sheet ให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ นะครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ตามที่ครูสะดวกเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวส่วนของคำสั่งหรือว่า prompt ก่อนดีกว่านะครับ prompt ตัวนี้เดี๋ยวเราจะนำไป ใส่ไว้ในตัว Google Gemini นะครับ เพื่อให้ Google Gemini เนี่ย generate ตัวโค้ดหรือว่า Google Apps Script มาให้นะครับ เพื่อทำงาน ด้านหลัง ทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวคำสั่งนะครับคำสั่งเนี่ยเขาก็มีให้สร้าง WebApp นะครับ ตรวจสอบการส่งงานรายวิชาคณิตศาสตร์ของครูภูมินทร์โรงเรียนวัดพุทธบูชา ในข้อความที่อยู่ในฟันหนูตรงนี้นะครับ คุณครูสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อะไรที่อยู่ในฟันหนูก็ตามเนี่ย ทางตัว Gemini เนี่ยเขาจะยังคงข้อความเดิมเอาไว้ให้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ต่อมานะครับ ให้เขาเนี่ยสร้างตัว UX UI ให้มีสีสันสวยงามสบายตา โทนสีแดงและก็โทนสีเหลืองนะครับ โดยมีพื้นหลังเป็นรูปอุปกรณ์การเรียน อันนี้เดี๋ยวเขาจะไปลอง generate มาให้นะครับ ก็ต้องดูอีกทีว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาดูตัวรายละเอียดนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 หน้านะครับ สองหน้าเว็บของเรานะครับ หน้าที่1เนี่ยก็จะเป็น หน้าแรกไว้ให้กรอกรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับ ไว้ให้กรอกประจำตัวรหัสประจำตัวนักเรียนในการดูข้อมูลต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ ว่าเมื่อกรอกรหัสประจำตัวนักเรียนแล้วเนี่ยตรงกับข้อมูลในแถวไหน ให้นำข้อมูลในแถวนั้นไปแสดงในหน้าที่2ครับ ต่อมาในส่วนของหน้าที่2เนี่ยเราก็ระบุรายละเอียดไปครับว่าอยากให้เขาเนี่ยจะโชว์ข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะครับ ก็จะมีข้อมูลรหัสประจำตัวนักเรียนนะครับคำนำหน้าและ ชื่อแล้วก็นามสกุลชั้นเลขที่ แล้วก็ รายการตรวจสอบงานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะมีมากกว่า 1 ก็ได้ แล้วแต่คุณครูเลยนะครับ ว่าคุณครูเนี่ยอาจจะมอบหมายงาน ไม่เท่ากันนะครับ แต่เราสามารถ สร้างให้มันคล้ายๆกันได้นะครับ ระบุชื่อไปก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวตัว Google Gemini เนี่ยเขาจะไป generate เอง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราระบุเข้าไปอีกนิดนึงครับว่าหากงานใดมีการเช็คเครื่องหมายถูก นะครับ เราจะให้ขึ้นข้อความว่าส่งแล้ว นะครับ ต่อมาถ้าเกิดหากงานใดไม่มีการเช็คเครื่องหมายถูกเนี่ยให้แสดงข้อความว่ายังไม่ส่งนะครับ ทีนี้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญครับ โดยที่ทุกส่วนนะครับ หรือว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราจะดึงมาจาก Google Sheet ID คือ xxx ตรงนี้ เดี๋ยว xx ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับตาม Google Sheet ของคุณครูเองนะครับ เพราะว่าตัว ID เนี่ยเราจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ Google Sheet ชื่อหน้า อันนี้ของผมเป็นหน้าม.2 เนอะให้สังเกตนิดนึงครับ ตัว Google Sheet เนี่ย หน้าของมันเนี่ยจะต้องตั้งชื่อให้ตรงกันนะครับ ไม่งั้น เวลาอาจจะมีนายเนี่ยไป generate code มาแล้วเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่เหมือนกัน นะครับ ชื่อมันจะไม่ตรงกันแล้วมันจะรันโค้ดไม่ได้นะครับ ต่อมาในส่วนที่2เนี่ยเราสามารถกำหนดอะไรเพิ่มเติมต่างๆได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยกำหนดไปว่า footer เนี่ยอยู่ด้านล่างนะครับ โดยที่ให้เขียนคำว่าพัฒนาระบบโดยครูภูมินทร์ กอบนิรัตน์นะครับ ทีนี้ก็อาจจะเพิ่มเติมได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับว่าเมื่อคลิกที่คำว่าครูภูมินทร์ กอบนิรัตน์เนี่ยจะสามารถลิงก์ไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ใส่ URL ลงไปได้เลย ตรงนี้เป็นลิงก์ติดต่อ Facebook ของผมเองนะครับ ต่อมาข้อที่3เนี่ยเราจะให้เขาสร้างตัว Google App Script นะครับ ทั้งสกุล .gs แล้วก็ .html ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา 2 ตัวเนี่ยนะครับไปใส่ในตัว Google App Script กัน นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาเตรียม Google Sheet ของเรานะครับผม โดยที่เราเนี่ยต้องมี หัวข้อมูลนะครับ ตามในคำสั่งหรือว่าในพร้อมของเรานะครับ ก็จะมีรหัสประจำตัวนักเรียน คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่ แล้วก็งานต่างๆนะครับ โดยที่ อันแรกเลยนะครับ ก็คือรหัสประจำตัวนักเรียน แล้วก็กรอกให้มันตรงนะครับ รหัส ประจำ ตัวนักเรียน ต่อมาก็เป็น คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล คำนำ หน้า ชื่อ ชื่อ นามสกุล ชั้นเรียน เลขที่ โอเค แล้วก็รายการตรวจสอบงานต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นชื่องานของคุณครูเองก็ได้นะครับ งานที่ 1 งานที่ 2 อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ งานที่ 3 แล้วก็งานที่ 4 นะ อันนี้เป็นหัวตารางข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากจะให้มันดูง่ายนิดนึงเราก็อาจจะตรึงแถวมันไว้ก็ได้นะครับ กดไปที่การดูการดำเนินการเพิ่มเติมสำหรับแถวนะครับ แล้วก็กดที่ตรึงแถวที่ 1 นะ เพราะว่าตอนนี้มันจะไม่เลื่อนไปไหน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ข้อมูลแบบคร่าวๆแบบยกตัวอย่างให้ดูนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียน 0001 ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีสัก 4-5 ตัวอย่างนะครับ เด็กชาย เด็กชาย เด็กหญิง ชื่อใส่แบบเล่นๆได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดคุณครูอยากลองข้อมูลจริงของนักเรียนเลยก็ให้ใส่ข้อมูลจริงได้เลยนะครับ A ใจแกร่ง หรือ B นก แก้ว C แมวเหมียว อันนี้เป็นตัวอย่างข้อมูลแล้วกันเนาะ ชั้นม.2 ทับ 1ม.2 ทับ 2 ม.2 ทับ 3ประมาณนี้ เลขที่ 1 5 3ทีนี้นะครับในส่วนของตัวงานเนี่ยถ้าเกิดคุณครูอยากทำให้มันง่ายเนาะอาจจะเป็น checkbox ก็ได้นะครับ checkbox ก็คือตัวกล่องที่เอาไว้เช็คนะครับว่ามัน มีเครื่องหมายถูกเครื่องหมายผิดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ checkbox สร้างยังไงเราก็จะไปดูที่แทรกนะครับเดี๋ยวคุมตรงนี้ก่อนนะครับคุมข้อมูลทั้งหมดเลยนะแล้วเราก็จะกดไปที่แทรก กดที่แทรกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะกดไปที่เมนู ช่องทำเครื่องหมายนะครับ ทีนี้พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็มีตัว checkbox มาให้นะครับซึ่งเราสามารถกดติ๊กถูกได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูก็ลองทำกันดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมได้ลองติ๊กไว้ให้ดูนะเดี๋ยวเราไปลอง test ข้อมูลกันดีกว่า ต่อมาเราจะมาเตรียมตัว prompt ของเรานะครับ prompt ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยสามารถดู Prompt ได้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนี่ยเราจะมาเตรียม Google Sheet ID ก่อนนะครับ ซึ่ง Google Sheet ID ที่เราจะเปลี่ยนจาก XX ตรงเนี้ยเป็นตัวไหน เดี๋ยวเราไปดูที่ Google Sheet ของคุณครูก่อนนะครับ ดูลิงก์ด้านบนครับ ลิงก์ด้านบนตรงนี้จะเป็น doc google.com อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งตัว ID ของเราเนี่ยให้เราสังเกตตรงคำว่าตัว d แล้วก็ slash ตรงนี้ครับ เราจะเอาข้อมูลหลังจากตัว d slash เนี่ยมาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วเราก็จะหยุดตรงก่อนคำว่า slash edit ลักษณะแบบนี้ จากนั้นให้คุณครูเนี่ย copy นะครับ หรือว่า Ctrl C มาได้เลย Ctrl C และมาวางแทนตัว ixx ตรงนี้ได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ เท่านี้นะครับ prompt ของเราก็จะสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะคัดลอกข้อความทั้งหมดไปใส่ใน Google Gemini กันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวรายละเอียดต่างๆคุณครูสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ อาจจะเป็นชื่ออื่นรายวิชาอื่น ถ้าคุณครูอยากได้สีแบบไหน อยากมี ตัวตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคุณครูสามารถเขียนรายละเอียดเขาได้นะครับ ต่อมาเราจะไปดูที่ตัว Google Gemini กันนะครับ ให้เปิดขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บนะครับ เปิด Google ขึ้นมาอีกหนึ่งแท็บ พิมพ์หาเลยครับ Gemini โอเค กดเข้าที่ลิงก์แรกได้เลยนะครับ Google Gemini นะครับถ้าเกิดคุณครูยังไม่ได้ sign in เข้าไปเนี่ยคุณครูก็ sign in เข้าไปก่อนนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิด sign in เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีตัวด้านซ้ายมือครับ จะเป็นโมดูลของคุณครูนะครับ ว่าเราสามารถใช้ตัวไหนได้บ้าง ซึ่งตอนนี้ของผมมีอยู่ 2 ตัวนะก็คือ 2.5 Flash แล้วก็ 2.5 Pro ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ตัว 2.5 Pro ครับในการเขียนโค้ดนะครับ คลิกไปที่ 2.5 Pro ถ้าเกิดมีสัญลักษณ์ถูกต้องแบบนี้แสดงว่าทำถูกนะครับ ต่อมา เราจะคัดลอกข้อคำสั่งเมื่อกี้ครับ คัดลอกมาทั้งหมดเลยนะครับ คัดลอกมา Ctrl C ได้เลยนะครับ จากนั้นเอามาวางที่ช่อง Chat Gemini ลักษณะแบบนี้ ทีนี้ก่อนที่เราจะกด Enter เข้าไปเนี่ย ให้เราตรวจสอบก่อนนิดนึงครับว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ ดูแบบคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับว่าเราพิมพ์อะไรตกหล่นไหม จัดหน้าได้ถูกต้องหรือเปล่า ข้อมูลที่เราต้องการเพียงพอหรือยังนะครับ ถ้าเกิด ข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดส่งได้เลย ส่งไปปุ๊บ รอทาง Gemini เนี่ยเขา generate มาให้สักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างตัวโค้ดมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ทีนี้ตัว Google Gemini เนี่ยก็ได้generate โค้ดมาให้แล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็อาจจะเห็นได้แบบคร่าวๆแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไง เขากำลังเขียนโค้ดให้เราอยู่เนาะ จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ โค้ดชุดที่ 1 ก็คือโค้ดของ GS เนาะแต่อันนี้จะเป็น Google App Script นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปใส่ใน หลังบ้านของ Google Sheet ตัวเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัวเหมือนกับ Front end นะครับ ก็คือตัวที่จะโชว์เราหรือเป็นตัวหน้าเว็บของเรานั่นเองนะครับโอเค ตัว Google Gemini เนี่ยบอกวิธีการนำไปใช้แบบสมบูรณ์เลยนะครับไปที่ Google เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาอ่านกันแบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาอ่านกันแบบละเอียดเลย ให้ดูที่ตัวโค้ดก่อนครับ อันนี้ เป็นโค้ด GS เนาะอย่างที่บอกไปเป็นโค้ด Google App Script นะครับไปดูที่โค้ด HTML กันบ้าง โค้ด HTML อย่างที่บอกนะครับ อาจจะเป็นในลักษณะของตัวหน้าเว็บของเราเนาะโอเค ซึ่งอันนี้คือหน้าเว็บเนาะเราสามารถกรอกข้อมูลได้เดี๋ยวลองนิดนึง ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าเนาะลองมาลองดูกัน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เอาไปใส่ในตัว ชีตของเราน่าจะยังไม่ได้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลองอ่านวิธีการที่เขาสอนเรานะ ขั้นตอนที่ 1 เลยไปที่ script google.com สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ไปที่แก้ไขโค้ดสร้างที่มีชื่อไฟล์โค้ด GS ให้อยู่แล้ว ให้คัดลอกโค้ด GS ไปวางทับโอเค เดี๋ยวเราจะทำตามขั้นตอนนี้นะครับไปดูที่ขั้นที่ 2 ก่อน เขาบอกว่าให้เรานะครับไปที่Google Apps Script อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนให้เปิดที่ชีตเดิมของคุณครูครับ จากนั้นกดที่ส่วนขยาย จะมีคำว่า App Script อยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไป1ทีครับ มันจะขึ้น ตัวหน้าเพจขึ้นมาใหม่ นะครับ หน้าเพจขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของหลังบ้านเนาะของแอป Google Apps Script โอเค ทีนี้เรามาดูครับ แก้ไขโค้ดที่ไฟล์โค้ด GS ที่มีให้อยู่แล้ว โอเค ทีนี้มันจะเป็นในส่วนของระบบนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อโค้ดมาเป็นโค้ดอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเป็นชื่อไทยอย่างเช่นของผมเนี่ยมันเป็นชื่อว่ารหัส เราอาจจะเปลี่ยนให้มันตรงกันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่สับสนนะ CODE code นะครับคลิกไปแบบนี้ ทีนี้เนี่ยในตัว Google Gemini เขาบอกว่าให้เราเนี่ยคัดลอกนะครับโค้ด GS ก็คือตัวนี้แหละ เราคลิกที่ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นอาจจะคลิกที่ไหนสักแห่งก็ได้ครับ แล้วก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C ได้เลย นะครับ จากนั้นเราจะเอาไปวางที่ ส่วนของตรงนี้ แต่ก่อนที่จะวางนะครับ เขาจะมีตัวฟังก์ชันอะไรมาให้เราก่อนแล้วล่ะ เราก็ทำการลบให้หมดนะครับ ให้มันว่างเปล่า จากนั้นก็กด Ctrl V วางได้เลย ลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมา ไปดูที่ Gemini ต่อ เขาบอกให้เรา วางทับทั้งหมด โอเค วางเรียบร้อย คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับแต่ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตนะครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรโค้ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากให้คุณครูเนี่ยพยายามกดบันทึกโปรเจกต์ไว้เสมอ บันทึกแบบนี้ โอเค ขึ้นบันทึกแล้วถือว่าโอเคนะครับ เรามาไปดูขั้นตอนที่ 3 เขาบอกว่าให้คลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ ไฟล์เพิ่มเติมไฟล์ใหม่และเลือก HTML ตั้งชื่อว่า index นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะทำไปทีละขั้นเนาะ โอเคเครื่องหมายบวกอยู่ตรงไหนไฟล์เครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้โอเคเพิ่มไฟล์นะครับคลิกแล้วกดไปที่ HTML ตั้งชื่อไฟล์ตามที่เขาแจ้งเมื่อกี้ครับ index นะครับ index กด enter ปึ๊บโอเคเขาจะขึ้นมาให้เลยว่า index html นะครับ ทีนี้เขาบอกให้เราเนี่ยคัดลอกโค้ดจากกล่อง index html ไปวางไว้ ในไฟล์ โอเค อยู่ไหนครับ ก็คืออยู่นี่นั่นเอง index html ก็คือตัวหน้าตัวตาแบบนี้เนาะที่เราเพิ่งลองดูกันไปเมื่อสักครู่นะครับแต่มันไม่มีโค้ดนี่ให้เราคลิกตรงนี้แทนครับ โค้ดมันก็จะขึ้นตัวโค้ดมาให้เรา นะจากนั้นตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดคำว่าแชร์ได้แชร์แล้วก็คัดลอกเนื้อหา นะครับ แล้วเราก็ไปกลับไปที่ตัวเดิม เหมือนเดิมครับเขาจะมีตัวโค้ดแบบพื้นฐานมาให้เราอยู่แล้วให้ทำการลบทิ้ง นะครับ แล้วก็วางตัวโค้ดที่เขาให้มาได้เลยลักษณะแบบนี้ นะครับ ทีนี้พอเราวางโค้ดเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมนะครับ บันทึกทุกๆ ครั้งเนาะบันทึกทุกๆครั้ง ไปดูขั้นตอนถัดไป พอเราวางโค้ดใน index html เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ 6 สำคัญ คลิกที่ปุ่มทำให้ใช้งานได้นะครับ deploy อันนี้ถ้าเกิดเป็นคุณครูเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า deploy นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายใหม่ new deployment นะครับเดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นนะครับคลิกอยู่ไหน การทำให้ใช้งานได้ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่คลิกไป นะครับ ต่อมาในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะกดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วกดไปที่คำว่า Web App เนาะ ในส่วนรายละเอียดเนี่ยคุณครูจะกรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้นะครับ แล้วแต่ครูเลย ตรวจสอบเมลนิดนึง อันนี้เป็นเมลของคุณครูเองหรือเปล่านะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงให้คลิกที่คำว่าทุกคน นะครับ ให้คลิกคำว่าทุกคนจริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับที่Gemini เขาบอกนั่นแหละนะครับ พอคลิกคำว่าทุกคนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยให้เรากดไปที่การทำให้ใช้งานได้ แบบนี้ เขาก็จะขอสิทธิ์การเข้าถึงของเราครับ กดไปที่ให้สิทธิ์การเข้าถึง กดอีเมลที่คุณครูต้องการ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ยืนยันการให้ใช้สิทธิ์ โอเค เมื่อเราคลิกไปที่การให้ทำให้ใช้งานได้ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ตัว URL ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นตัว URL ของ WebApp ของเรานะครับ เป็นลักษณะของ Google Apps Script แบบนี้นะครับ ให้เราคัดลอกนะครับ คัดลอก แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ในแท็บใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองวางกันเลยนะ ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับผม คลิก Ctrl V แล้วก็ Enter นะครับผม ต่อมา ระบบเขาก็จะ สร้างมาให้เราเป็นหน้าตาเหมือนกับตัว Google Gemini เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ นะตัว Google Gemini เมื่อสักครู่นี้เลย ทีนี้เรามาลองทดสอบระบบกันดีกว่า ข้อมูลของเราเนี่ยมีทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ 3 ตัวที่ผม make ไว้ให้นะครับ ก็คือ 001 002 แล้วก็ 003 เดี๋ยวมาลองใส่ข้อมูลรหัสประจำตัว ตรงนี้ก็เขียนว่า 5 หลักเนาะ อันนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับในส่วนของหลังบ้าน หรือโดยปกติของเราเนี่ยรหัสประจำตัวนักเรียนของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 5 หลักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอทดสอบระบบก่อน 0001 อาจจะเป็นยังไง โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกที่เลขประจำตัวนักเรียนแล้วก็ใส่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ส่วนที่เขาจะโชว์มาเนี่ยก็เป็นไปตามที่เราสั่งให้เขาโชว์ได้เลยเห็นไหมครับ ก็จะเป็นรหัสประจำตัวชื่อ ชั้นเรียนเลขที่แล้วก็งานต่างๆเนี่ย อันนี้ส่งแล้วยังไม่ส่งยังไม่ส่งส่งแล้วก็จะตรงกับที่เราติ๊กลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง เราลองกลับไปหน้าแรก เมื่อกี้ผมลองติ๊กใหม่ ให้ไอเด็กชาย A ตัวเนี้ย ทำงานครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ พอนักเรียนเนี่ยเข้าออกแล้วก็เข้าใหม่เนี่ยมาตรวจสอบอีกหนึ่งรอบ ข้อมูลก็จะทำการอัปเดตให้ครับ โดยอัตโนมัติเลยนะ โอเค ลักษณะแบบนี้ส่งแล้ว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 แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูสักหนึ่งคนดีกว่านะครับ ว่ามีใครบ้างอย่างเช่น 003 เด็กชาย C แมวเหมียวนะครับผมห้องม2/3 เลขที่ 3 มีส่งงานแค่ 2 งานเราไปดูดีกว่าว่าระบบตรงไหมนะครับ 0003เขาจะดึงข้อมูลจาก Google Sheet เมื่อสักครู่นะครับ โอเค เด็กชาย C แมวเหมียวห้องนี้เลขที่ 3 ส่งแล้วอยู่ 2 งานนะครับ ไม่ส่งอีก 2 งาน อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบคร่าวๆนะครับ ที่คุณครูเนี่ยสามารถลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ อาจจะไม่ใส่ข้อมูลทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือในส่วนของส่วนตรงไหนที่อยากจะให้เพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถเพิ่มเติมได้ในตัว prompt หรือตัวคำสั่งได้เช่นกัน นะครับโอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิต หรือการแนะนำวิธีการสร้าง ระบบ การตรวจสอบงานนะครับของผมนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถติดต่อแล้วก็สอบถามผมได้เลยนะครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ